ก็สวัสดีทั้ง 12 ล้านคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมาดูวันแรกของการเตรียมความพร้อม น้องยูกิ SP กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าเพิ่ง รีบเปิดยันกันนะทุกคนหลังจากที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ โปรดจงรู้ตัวไว้ว่าอย่าเพิ่งเปิดยันนะครับ เพราะว่า rate ยังไม่มานะฮะเห็นอย่างนี้อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งเปิดนะครับ rate ยังไม่มานะครับ อย่างแรกเลยนะอย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับ แชร์แล้วจะได้ยัน1ใบนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าตรงนี้ตรงไหนก็กดตรงนี้ตรงรูปพีกลางตรงนี้ไม่ใช่พีกลางนะครับยูกินะครับ <laughs> ผิดนิดนึงผิดคิวนะฮะมันจะมีให้แชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับที่เป็นกล่อง 15K 35K 65K ก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับ ของฟรีนะครับ3ดาวกับเงินอีก 50,000 ทองนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ สำหรับ คนที่ login 500 วันขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถึงจะมียันฟรีวันละ1ใบนะครับ อันนี้ไม่ต้องเปิดตามผมนะฮะ ไม่ต้องเปิดตามผมนะครับ ย้ำนะครับ โอเคนะฮะเก็บยันเอาไว้ก่อนนะครับ ไปดูวันแรกเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าเป็นยังไง แต่ผมเนี่ยเพิ่งจะได้เปิดดูนะครับ <laughs> battle นะฮะ ไหนขอดูน้องหน่อยว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
氷雪が溶けてしまうその時まで
skill มี3 skill ใช่ไหม
そばにいるから。
ไม่มีขึ้นให้ดูว่าเป็นยังไง ไหนลองโจมตีธรรมดาซิว่าเป็นยังไง
凍ってほしい。
แปะ ก็ ก็สวยดีนะ ก็ได้อยู่หุย อ๋อ ทุกๆการวน turn กลับมาหาน้องก็จะทำ damage อย่างนี้เหรอไหนลอง skill
止まれ。冬の厳しさ。
ทำอะไรได้อะ แล้วไงต่อ ไหนลองจิ้มปึ๊บ
止まれ。冬の厳しさ味わいなさい。
เอ๊ะหรือว่ามันไหนขอออกไปอีกทีนึง นะครับกดสามารถกดย้อนแล้วไปรีดูได้นะ แบบหา battle ใหม่นะครับ battle ใหม่ battle อาจจะเป็นให้กด skill 3ใส่บอสหรือเปล่า
氷雪が溶けてしまうその
ไหนขอลอง ตอนนี้ใส่ลูกน้องไม่ได้เหรอใส่ลูกน้องปึ๊บ
そばに止まれ。冬の厳しさ
อ๋อจะกลายเป็น
味わいなさい。
อะไรแบบนี้ แล้วตัวที่แข็งก็จะโดน damage แรงขึ้นนั่นเอง
止まれ。
นะฮะ
冬の厳しさ味わいなさい。
ลองดูก่อน
凍ってほしい。
เอ้ยน่าสนใจอย่างนั้นนะแต่ดูแล้วไม่น่าจะเล่นง่ายนะครับน่าจะเป็นตัวที่แบบ น่าสนใจนะครับน่าสนใจ มีพี่ดุกกับน้องอยู่นี่ก็คือ ทีมคงจะแบบ สั่นกลัวน่าดูเลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันแรกก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับน้องยัน2ใบ ตอนนี้ดูนะทุกคนผมมียันทั้งหมด70ใบแล้วนะครับรวมกับหยกจริงๆแล้วต้องเป็น75ใบใช่ไหมถ้าเกิดเปิดครบ50ใบก็จะได้อีก5ใบรวมแล้วน่าจะมีประมาณ80ใบแล้วตอนนี้ ใช้ได้นะครับ80ใบของเรานะฮะเดี๋ยวไปดูใน raid อันนี้กันหน่อยว่าไม่ใช่ raid ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ ใน draft ใช่ปะไม่ใช่ draft Royal Battle นะครับ เดี๋ยวลองไปดูหน่อยว่าตัวละครน้องเป็นยังไง แรงขนาดไหนนะครับ น่าจะมีให้ลองแล้วปะ มีหรือยังเอ่ยยังไม่มีหรอ ปกติต้องให้ลองแล้วดิ มา raid นี้ยังไม่มีให้ลองเหรอเนี่ย น่าแปลกใจจริงๆเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาติดตามกันดูอีกทีนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยนะครับคลิปนี้ก็คือจะมาห้ามทุกคนเลยแหละว่าอย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆรอวันพุธหลังอัปเดตแล้วค่อยเปิดนะครับวันที่14ใช่ไหม14เนาะ นะครับประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายทุกคน